Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok idle adventure นะเพื่อนนะ เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะพามาไปลุยกับทีมเซตบอสนะครับผม Atroce นะเพื่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผมว่าเป็นสกิลจบเนี่ย ที่ชนะจริงๆเนี่ยเป็นสกิลไหนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวรอดูกันไปก่อนนะครับผมลุยกันตามนี้เลยนะฮะ Atroce แม่งเถื่อนที่สุดแล้วนะครับผมตั้งแต่ผมเจอมานะเพื่อนนะ แบบว่าเถื่อนสัสๆอ่ะ ตื่นขึ้นมาคือตบแตกตบแตกเลยนะเพื่อนๆเลือดนี่ เลือดยังไม่ถึงถึงครึ่งหลอดกันเลยนะผม แต่ว่าตอนนี้ผมผ่านแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเซตสกิลนะครับผมว่า ใช้สกิลเซตไหนนะเพื่อนๆครับผมไปครับ สำหรับสกิลที่ใช้ผ่านนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูกันเลยนะฮะ ผมนี่ใช้ นี่นะครับผม เซตคูวิแล้วก็แอดนะครับผมแล้วก็ อะนะเพื่อนนะแอดนี่แทบแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรนะเพื่อนนะแค่เอาไปจิ้มสกิล พิษให้มันติดตัวก่อนทีแรกไปก่อน ผมคิดไว้แค่นั้นนะผมเพราะว่ามันกากมากไม่ได้ทำหาเลยนะ อ่ะสำหรับคู่สกิลนะครับผม ก็จะเรียงเอ่อสกิล heal ก่อนนะเพื่อน แล้วก็ เสกสกิลนี้นะครับผมโซ นะพลังเทพแล้วก็สมัย สกิลสามนะเพื่อนแล้วก็จะเป็น โดโดมินิกนะครับผมอ่าสกิลสี่ ถ้าสองสกิลเนี่ยสกิลแรกคุณติดคีสกิลสองคุณติดคีก็ สบายแล้วเพื่อนๆบอสไปหวัน แต่ต้องกดกดหลายๆรอบหน่อยนะ ไม่ใช่ครั้งเดียวแตกเลยถ้าแตกเลยก็คือ โอเคแจ๋วเพื่อนๆถ้าเป็นแบบนั้นนะผมเดี๋ยวไปดูสกิลวิสากันเพื่อนๆนะครับผม ไม่ต้องมีทงมี trick อะไรนะครับผม ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสกิลอะไรทำหน้าที่อะไรนะครับ ของผมสำหรับวี่ก็จะ ตั้งสกิลไฟพิล่าสกิลสกิลแรก ไปวอสกิลสองครับผม สกิลสามจะเป็น Storm Guard ตัวนี้ก็ยืนได้ไม่ถึง ตาสอง turn หรอกตายห่าเหมือนกันนะผมที่เหลือก็พึ่ง Crusader ของเรานะครับแล้วก็สกิลที่สี่ก็จะเป็น Lightning Bot นะเพื่อนๆพวกนี้ก็จะเป็นพวก ควบคุมขัดจังหวะปกตินะครับผมแล้วก็แอดเนี่ย ส่วนสกิลแอดจะเป็นลงลงลงพิษก่อนเลยครับผม ลงพิษแล้วก็ stun แล้วก็ Sonic Bolt แล้วก็ อ่าเนี่ยหยดปล่อยหยดเลือดท็อกซี่ คาเรียคาเรียแล้วก็มันคล้ายๆแบบว่า ออกยังไม่ถึงสามสกิลหรอก ปั๊บปั๊บตายเลยเรียบร้อยขอให้ได้จิ้มพิษนะ ฟังไว้แค่นั้นก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็สกิลของพระนะครับผมก็จะเป็นสกิล เปิดมาเป็นล้าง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 อะไรเขาเรียกอะ เขาเรียกล้างสถานะก่อนนะครับผมแล้วก็ คูม่านะเพื่อนๆแล้วก็กอเรียกอเรียเอาให้ตรงกับ skill ของคูเซเดอร์นะเพื่อนๆนะ มันจะได้ หนุนให้ skill Smite เราเนี่ยติดคีนะครับผม ก็จะเป็น skill ที่สี่นะผมก็จะเป็น Demon Bane นะครับขจัด นะให้มันอยู่ใน loop นี้มันนะเพื่อน บังเอิญว่าผมก็ผ่านด้วย skill นี้ ที่ผ่านมานะเพื่อนๆนะ แป๊บเดียวติด skill Smite แล้วก็ skill โดมินิกเรียบร้อยเลยนะผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันเอาจริง ด่านนี้เนี่ยผมกดไปประมาณ ไม่สี่สิบก็ห้าสิบรอบน่าจะได้นะครับผม ตัดอยู่เป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันกว่าจะติด โอ้ถ้าขาขึ้นไม่ได้นี่ไก่หน้าผากแล้วจังหวะนี้โอเคครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมถ้าเป็นความรู้แนวทางเล็กๆน้อยๆครับผมบางคนอาจจะผ่านเลยก็ได้ ก็มีแต่ของผมมันเป็นตัวแอดไงอาจจะผ่านยากหน่อยแต่ใครใช้เซตเดียวกันก็ลองดูครับผม ไปแล้วฮะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเพื่อนๆ ขอบคุณครับผม